เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นแบบถ้ากองกลางของเราทำอะไรไม่ได้นี่ครับผมเราควรที่จะปรับเปลี่ยนแก้แผนอะไรยังไงนะครับวันนี้พี่ลองจัดแบบ เป็นกลางที่เรียกได้ว่า เป็นกลางรับอ่ะนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อเราเล่นแบบกลางรับจ๋าๆเราควรที่จะปรับเปลี่ยนอะไรไหมถ้าเราขึ้นเกมไม่ได้นะทุกคนอันนี้ลองแบบเน้นตั้งรับดูนะผมก็จะเป็น anchorman 2ตัวด้านข้างนะผมแล้วก็ destroyer ตรงกลางนั่นเองนะทุกคน ถ้าเล่นกลางแบบนี้มันจะทำให้กลางของเราเนี่ยแน่นนะครับแต่ว่าการขึ้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบตอบโจทย์มากนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเลือกสไตล์2สไตล์นี้มาใส่รวมกันนะผมมันจะเป็นยังไงสำหรับแดนกลางนะมาครับให้ออกมารูชิกี้ครับคืนมาที่มาเกเรเล่มาเกเรเล่ให้มาที่เอดิสันครับ มากันที่มาเกเรเล่อีกครั้งหนึ่ง โชมินี่ตัดได้เลยครับซาร่ามาแล้วซาร่าเปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้โขกเลยครับเข้ามืออดิสันครับจังหวะนี้ไม่มีอะไร มาที่เอมิสันครับอีกครั้งหนึ่งคาเซมิโร่ให้ขึ้นมา แต่ว่าเมสซี่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ มากันที่จังหวะนี้ครับให้ออกมา เอโต้พักมาที่โรชิกี้สาด ลูกนี้กดผิดครับ กลายเป็นกดยิงครับแล้วลูกนี้เจมส์วอร์ดเพาครับได้ส่องนะครับทักทายก่อนครับจังหวะนี้ ดีที่หลุดกรอบไปครับลูกนี้ โยนยาวๆขึ้นมาครับ เอโต้เก็บบอล เอโต้ยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับ มองดูนะครับทุกคนว่ากองกลางของเราตอนนี้เป็นยังไงนะครับถ้าที่เรามองก็คือเก็บบอลไม่ได้ผมแดนกลางยังทำเกมไม่ได้เลยเนี่ยผมถ้าเราใช้กองกลางตัวรับมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกมรุกของเราเนี่ยไม่คืบเคลื่อนนั่นเองนะทุกคนนี่เห็นไหม ก็จะอยู่ที่ประมาณแดนหลังซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าสไตล์ anchorman เนี่ยมันจะไม่ได้เติมเกมนะทุกคนนี่เห็นไหมแดนหน้าของเราเนี่ยมีแค่3คนนะครับผมถ้าไม่เรียกมันขึ้นมามันก็จะไม่ขึ้นนะครับไอ้พวกเอดิสันหรือว่าคาเซมิโร่เนี่ยนะครับแล้วจังหวะนี้ก็โดนตัดไปครับ มาครับเอดิสันอีกครั้งหนึ่ง จ่ายก็ยังไม่ผ่านเลยครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ดันสูงนะทุกคนมันจะเป็นกลางตั้งรับนะทุกคนถ้าใครเล่นแบบ เน้นตั้งรับจริงๆอ่ะก็คือเอาพวกนี้ลงครึ่งหลังนะผมถ้ายิงได้ในครึ่งแรกนะครับผมแนะนำว่าอย่าใช้กลางมั่วซั่วนะทุกคนถ้าใช้กลางมั่วซั่วเนี่ยเราจะขึ้นเกมไม่ได้นะครับผมสังเกตได้จากแมตช์นี้เลยครับนี่เห็นไหมพอจ่ายลงมาเนี่ยก็โดนดักแล้วเพราะว่ากองหลังเนี่ยมันก็จะ ไม่ใช่กองหลังสิกองกลางของเราที่เลือกมาเนี่ยมัน เน้นตั้งรับซะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เน้นแบบเกมรุกนะครับผมแล้วจ่ายต่อมาที่โรชิกี้ได้ไหมจังหวะนี้อ้าวได้ยิงครับแต่ว่ายังเคลียร์ออกมาได้ครับ แล้วจังหวะนี้ เดลิกเคลียร์ออกมาครับ ไม่มีอะไรเลยครับสำหรับครึ่งแรกนะทุกคน รู้แล้วนะครับผมว่าจุดบอดของเราคืออะไรนะทุกคนทีนี้ต้องปรับเปลี่ยนนะครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นกลางรับแบบนี้นะครับผมให้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเล่นไปเนี่ยไม่แพ้ก็เสมอนะครับผม ทีนี้เราใส่กลางรุกลงไปครับทุกคนนี่มีเป็นวิธีการแก้นะทุกคนถ้าเราเลือกนักเตะผิดสไตล์เนี่ยจะทำให้เกมรุกของเราเนี่ยไม่ขึ้นหรือว่าบุกไม่เข้าเจาะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมมาทีนี้เปลี่ยนเดอะบอยลงมากับโมดิตเห็นไหมเกมรุกมิติเกมรุกเริ่มมาแล้วนะผมแล้วจังหวะนี้ได้ยิงครับ มาเรื่อยๆเลยเนี่ยผมเป็นละลอกละลอกนะผมถ้าเราปรับเปลี่ยนถูกนะครับผมมาให้มาเกเรเล่ให้มาที่เดอะบรอยเดอะบรอยมาแล้วเดอะบรอยให้มาที่โรชิกี้เอโต้ได้สับต่อเนื่องเลยครับแล้วโรชิกี้เก็บได้คืนมาเดอะบรอยจังหวะนี้หักเข้าขวาเลยครับเรียบร้อยครับ1ไปแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกลางลงมาเนี่ยแก้เกมได้เลยนะทุกคน นี่เป็นการเล่นแบบถ้ากลางของเพื่อนๆทำเกมไม่ได้เนี่ยควรที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ดูสไตล์ของตัวนักเตะที่เราเลือกใช้ในส่วนของกองกลางด้วยนะทุกคน แนะนำว่ากองกลางเนี่ยควรที่จะเป็น ถ้าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยก็เป็นครีเอทีฟนะผมหรือไม่ก็Orchestrator นะครับแต่ว่า Orchestrator บางตัวเนี่ยก็จะไม่ได้ดันสูงนะครับแต่ว่าโมดิตเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ดันสูงนะเป็นสไตล์ Orchestrator ก็จริงนะครับแต่ว่าเขาเติมเกมดีมากนะทุกคนบางตัวเนี่ย Orchestrator อย่างเปียโลเนี่ยอาจจะไม่ได้เติมสูงนะครับผมจะรับซะส่วนใหญ่นะครับก็แล้วแต่ตัวนะครับทุกคน บางที play style เนี่ยก็ อาจจะไม่ได้แบบ fix ขนาดนั้นว่าต้องเติมเกมทุกตัวนะผมบางตัวก็อาจจะอยู่ที่ AI การเล่นของแต่ละคนด้วยนะครับผมสำหรับตัวนักเตะนะครับพยายามเลือกให้ดีแล้วกันนะครับผมเลือกใครมาใช้ในส่วนของกองกลางนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับแผนด้วยนะครับผมบางคนก็ใช้ในส่วนของ hole player ก็ได้นะครับผมถ้าเป็นกลาง AMF นะครับทุกคน หรือไม่ก็ กลาง box to box เนี่ยก็จะ เน้นเติมเกมทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราชอบไหมนะครับแต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับ box to box เนี่ยเวลาแบบตั้งรับเนี่ยมันลงไม่ทันนะทุกคนบางทีนะครับผมก็อาจจะทำให้เสียมิติในส่วนของเกมรับไปนะครับผม อยู่ที่ว่าเราเลือกนักเตะใช้งานแบบไหนด้วยแหละในส่วนของกองกลางนะอันนี้ก็เน้นย้ำให้เลือกใช้กองกลางให้เหมาะกับทีมของตัวเองละกันนะครับผมมาจังหวะนี้เอโต้ได้สับเลยครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับลูกนี้ เกือบดีแล้วนะครับผมสำหรับเอโต้แต่ว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ มาครับโรชิกี้ให้ออกมา เดี๋ยวเฮนันเดสมาจังหวะนี้อาราโคโมดิตหลังจากที่เปลี่ยนกลางลงมาเนี่ยเห็นไหมมิติเกมรุกของเราเนี่ย เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมแล้วก็มีโอกาสทำสกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเก็บบอลแดนกลางได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเราแก้ถูกจุดนะครับผมแล้วจังหวะนี้เอโต้ยิงก็ฉลับไปเลยครับ ก็น่าจะเป็น action สุดท้ายครับสำหรับแมตช์นี้ครับ แล้วก็จริงๆด้วยครับจบแมตช์ครับแมตช์นี้ 1-0 ครับถ้าเราแก้เกมถูกจุดของเราจะทำให้เราเนี่ยชนะได้นะผมแล้วก็ เพิ่มเกมรุกได้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าเราจบไม่คม เองนั่นแหละนะครับผมจบไม่คมพอนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆลองพยายามแก้แบบนี้ดูนะครับผมถ้ากลางเราขึ้นเกมไม่ได้หรือว่าตัดบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้จ่ายบอลขึ้นแดนหน้าไม่ได้นะผมลองปรับเปลี่ยนตรงกลางดูครับโอเคครับประมาณนี้ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม